สวัสดีครับแฟนๆช่องไซก้อยอยู่กับผมเจษไซก้อยเหมือนเดิมย้ำแล้วเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับแน่นอนฟุตบอลลีกกลับมาฟาดแข่งกันต่อก็เลือกเอาสามคู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับไปเริ่มที่เวลาสี่ทุ่มตรงครับแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับสามจะเปิดบ้านเจอกับลีดอันดับสิบแปดแมนซิตี้ยี่สิบสองแต้มนะครับล่าสุดในลีกบุกแพ้นิวคาสเซิลมา หนึ่งสอง กลางสัปดาห์เล่นแชมเปี้ยนลีกก็แพ้คาบ้านกับเลเวอร์คูเซ่นมาศูนย์ต่อสองนะครับเท่ากับว่าแพ้มาสองเกมติดก็สภาพทีมเนี่ยจริงๆยังสมบูรณ์นะครับ วันกับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยแม่ไม่ได้ใช้รูเบนดีอาร์ส บานาโดซินวาฟิลโฟเดน ลยันแชกีเชเรมิโดกูเออร์ลิงฮาลันพวกนี้มันตัวสำรองในเกมยุโรปพี่เห็นมองว่าจะกลับมาเป็นตัวจริงหมดในคืนนี้นะครับในขณะที่ลีดสิบเอ็ดแต้มเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านกับแอสตันวิลล่ามาหนึ่งต่อสองครับตัวหลักก็ชอนลองสตาฟแบรนดันอารอนสันโนอาอโวคาฟอร์ลูคัสเมชาโดมินิกคาเวิร์ตเลวินพวกนี้นะครับเจอกันล่าสุดต้องย้อนกลับไปสามฤดูกาลก่อนซิตี้ชนะไปกลับในบ้าน สองหนึ่ง เกมเยือน สามหนึ่ง ตามหน้าเสือแมนซิตี้ยังเป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับเอาง่ายๆซิตี้ถือว่าเสียหายนะครับแพ้สองเกมติดในสองรายการในขณะที่ลีดจริงๆแพ้มาสามนัดติดแม้ว่าวันจะแพ้วิลล่าจะดูมีทรงแต่พี่อย่าดูว่าก็ต้านซิตี้ยากนะครับซิตี้กลับมาเล่นในบ้านเกมนี้พลาดไม่ได้แน่ครับพี่อย่าดูแล้วหน้าวัดใจแมนซิตี้นะครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลน่าจะคืนฟอร์มครับซิตี้จะเปิดบ้านยิงขาดถึงสองประตูได้ คู่ต่อมาไปที่เวลาสี่ทุ่มนะครับไปดูซันเดอร์แลนด์ครับจะเปิดบ้านเจอบอร์นมัธทั้งสองทีมมีสิบเก้าแต้มเท่ากันแต่ว่าซันเดอร์แลนด์ประตูที่เสียดีกว่านะครับเกมล่าสุดซันเดอร์แลนด์เนี่ยบุกแพ้ฟูลแลมมา ศูนย์หนึ่ง ตัวหลักก็กรานิตชาก้าเอนโซเลอฟีเบอร์ทานตราโอเร่วิลสันเอลซีดอร์นะครับในขณะที่บอร์นมัธมีสิบเก้าแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเวสต์แฮมมา สองสอง ครับจัสตินไคลเวิร์ตเบนโดกยังเจ็บ แล้วก็องตวนเซเมนโยเนี่ยอาจจะลุ้นได้กลับมานะครับตัวหลักที่เหลือก็มาคัสเทอร์เบเนียเดวิดบลูคข้างหน้ามีเอวานิวซอนเออร์เนสอูนาวพวกนี้ครับเจอกันล่าสุด สองพันสิบหก สิบเจ็ด ตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างแปลกใครเล่นในบ้านทีมนั้นแพ้นะครับบอลหมัดบุกชนะ หนึ่งศูนย์ ซันเดอร์แลนด์ก็บุกชนะ สองหนึ่ง ตามหน้าเสือเนี่ยเขามองสูสีนะครับแม่ซันเดอร์แลนด์เนี่ยจุดแข็งคือเกมในบ้านนะครับนัดที่แล้วนี่บุกไปแพ้ฟูลแลมส่วนบอลหมัดตอนนี้มีปัญหาเรื่องความมั่นใจนะครับจะว่าไปต้องเช็คร่างกายของเซเมนโยด้วยเกมแบบนี้วัดใจซันเดอร์แลนด์ในบ้านดีกว่าครับพี่เอ็ดมองว่าเอาอยู่ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งครับไปดูเอเวอร์ตันอันดับสิบเอ็ดจะเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลอันดับสิบสี่เอเวอร์ตันสิบแปดแต้มเกมล่าสุดบุกชนะแมนยู หนึ่งศูนย์ นะครับทั้งทั้งที่เหลือสิบคนอิดิซ่ากานาเกที่ไปชกเพื่อนร่วมทีมนี่ก็จะเป็นติดโทษแบนคืนนี้ลงไม่ได้นะครับตัวหลักๆก็เจมส์การ์ดเนอร์เคแลนดิวส์บิลลี่ฮอลแจ็คกิลิชกองหน้าเทโนแบรี่นะครับในขณะที่นิวคาสเซิลสิบห้าแต้ม สุดสัปดาห์กลางสัปดาห์เล่นแชมเปี้ยนลีกเนี่ยบุกไปแพ้มักเซมา หนึ่งสอง นะครับทางท่านที่เพิ่งชนะซิตี้มาครับอยู่ดีก็ไปแพ้มักเซซะอย่างนั้นก็โจเอลลิงตัน เจคอบเมอร์ฟี่ บูโน่กิมาไลท์พวกนี้ได้พักในเกมยุโรปน่าจะกลับมาหมด แล้วก็เล่นกับแนวรุกอย่างฮาวิบานรวมไปถึงนิกวอเตอร์มาเดอร์นะครับจะกลับมาเป็นตัวจริง เจอกันฤดูกาลก่อนเสมอศูนย์ศูนย์บ้านเอเวอร์ตันเกมเยือนเอเวอร์ตันบุกชนะ หนึ่งศูนย์ ตามหน้าเสือเขามองใกล้เคียงสูสีนะครับเอเวอร์ตันกลับมาเล่นในบ้านได้เปรียบแน่ครับแถมพักมาเต็มๆในขณะที่นิวคาสเซิลนี่ลากเกมกลางสัปดาห์มาพี่เห็นดูแล้วแม่น่าวัดใจเอเวอร์ตันในกูดิสันพาร์คครับปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเลยครับสรุป สาม คู่นะครับชอบไปที่แมนซิตี้ซันเดอร์แลนด์และเอเวอร์ตันสามทีมเจ้าถิ่นนะครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยครับสวัสดีครับ